มีการรณรงค์นะครับให้ประชาชนในพื้นที่ใช้หน้ากากผ้าแทนหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ครับ ขอพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดสายหยุดเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนครับนายสิริวัฒน์บุปผาเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดครับพร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด พาณิชย์จังหวัดเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนครับได้ออกรณรงค์ให้พี่ค้าพ่อค้าประชาชน รวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจับจ่ายซื้อสินค้าภายในตลาดสดครับสวมใส่หน้ากากผ้าแทนหน้ากากอนามัยทางการแพทย์เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ
โดยก่อนที่จะเดินรณรงค์เข้าไปยังตลาดสดนะคะ ทุกคนจะต้องทำการตรวจวัดไข้ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ติดสติกเกอร์จากอสมที่คอยมาอำนวยความสะดวกและคัดกรองอยู่หน้าตลาดสด จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ได้นำส่วนราชการเจ้าหน้าที่เดินถือป้ายประชาสัมพันธ์ถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ และสวมใส่หน้ากากผ้าแทนหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ไปตามแผงจำหน่ายสินค้ามีการพบปะพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าประชาชนภายในตลาด เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักเฝ้าระวังป้องกันตนเองและครอบครัวค่ะ
โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับเปิดเผยว่าหน้ากากผ้าเนี่ยสามารถใช้ป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดีครับและก็สามารถนำมาซักและก็กลับมาใช้ใหม่ได้ไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนโดยภาพรวมในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดียังไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อแม้แต่รายเดียวครับส่วนราชการประชาชนให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการของรัฐบาลและศูนย์ควบคุมโรคจังหวัดอย่างเคร่งครัดจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ครับ